Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ทีโพเพียว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
กลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand ของเรานะครับเกมโชว์ที่รวบรวมคนดังจากทุกสารทิศมาแข่งขันเรื่องราวของวงการบันเทิงเพื่อคนทางบ้านสองท่านนี้กลับบ้านพร้อมเงิน หนึ่งแสนบาท เอาละตะกี้เนี่ยนะครับแข่งขันกันไปแข่งขันมาเนี่ยนะครับทางคุณแม็กนี่นำอยู่ สี่ต่อสอง เห็นถึงความฉลาดเฉลียวเหลือเกินเกมต่อจากนี้ไปต้องใช้ทักษะในการร้องเพลงแล้วมีชื่อว่าเพลงเพราะไม่เพี้ยน วิธีการเล่นเล่นเหมือน e-melody เลยนะครับผม ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนก่อนแล้วก็ขึ้นมาที่นี่ปุ๊บมันจะมีเนื้อให้ร้องหลังจากนั้น
คุณก็ร้องเพลงให้เพื่อนพอเพื่อนของคุณตอบชื่อเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว คุณคุณ คุณคุณ คุณไม่ คุณไม่ใช่วิลลี่คุณคือมิกกี้เมาส์
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทางนี้ใครก็แล้วแต่ขึ้นมาร้องเพลงพอร้องเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับไปได้เมื่อไหร่ใครตอบชื่อเพลงได้วิ่งขึ้นมาแทนที่สลับสับเปลี่ยนกันให้เร็วที่สุดฝั่งนี้ก่อนครับคุณแม็กครับ ให้ใครขึ้นมาร้องเพลงคนแรก
ให้
อย่าลืมกระทิงเนี่ยเขาเขาเล่นละครนี่นักร้องนักร้องสองคนเลย
มามาเมีย มามาเมีย มามาเมีย
คุณปั้นจั่นฮะอย่าร้องนะฮะคุณตดยังเพี้ยนเลยนะคุณตดยังเพี้ยนเลยนะ
เอาใคร
เอาพี่พรีมครับ
อ่าคุณพรีมครับเชิญ
เออใช่ใช่
ประมาทไม่ได้นะประมาทไม่ได้
อะไรน้องผมเดินไปแท่น เอาครับเปิดยิ่งใหญ่พับ เฮ้ย อุ้ยเจ้าแม่ซ่อนกินเจ้าแม่ซ่อนกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าแม่ซ่อนกิน
ละครเล่นด้วยกันครับ
อ๋อเล่นด้วยกัน โอ้โหมีโปรโมทละครด้วยเทพจริงๆเดี๋ยวนี้
เขาเป็นนางเอกครับ
เออแล้วแล้วใครเป็นพระเอกอะ
ใครพระเอก
คนนี้ค่ะ เพื่อน
เวลากูไม่ได้เล่นเฉยๆกูไม่ได้เล่น
พร้อมนะเตรียมตัว เริ่มครับ
ขอขอใจเธอได้เบอร์โทร
ขอใจและเบอร์โทร
อ่ะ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 เจ๊จักรินเจ๊ใจเรามันชักใจยังไงลอยลอยลอยไป
เอาชื่อเพลง
ชื่อเพลงอะไร ฝากเลี้ยงฝากเลี้ยง
ฝากเลี้ยงไป อันนี้อะไร
พี่ป้าเราเรา
และก็ริดาวลิตเติ้ลบี
Slow motion slow motion
Slow motion ไป
จะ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 
คนจะง่ายคนจะง่าย
พอใจง่ายไปโอ้โหนี่เก่งมากไป
แม่พี่ขี้หนู
แม่ อะไรชื่ออะไร
แม่พี่ขี้หนูอ่ะ
ไม่ใช่เขาร้องแม่พริกขี้หนูชื่อเพลง
พี่ขี้หนู
พริกขี้หนู
จีจ้า
จีจ้าไปกระทิง
ไม่ต้องรับ
แค่คนโทรผิดแค่คนโทรผิด
แค่คนโทรผิดถูกต้อง
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น
คืนนั้นมีฝนตกไหมฝนฝนตกไหม
ฝนตกไหมถูก
สีชมพูสีชมพูสติกเกอร์สติกเกอร์
ติ๊กเกอร์ถูก ไป
เพียน
ข้าม
ค่ะ
ข้าม ข้าม
ข้ามมึงออกไป
ข้าม หมดเวลา สนุกด้วยอ่ะอันนี้ได้คะแนนกันเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยโหเพลง
เรียบร้อยนะครับตะกี้หมดเวลาไปเรียบร้อยนะฮะสะสมกันไปครับวางไมค์ไว้ตรงนี้ได้เลยเอาแหละรู้วิธีการเล่นแล้ว
เฮ้ยทำไมเพลงง่ายจังอะฝั่งนู้น
ง่ายมากอ่ะพี่วิลลี่
เพลงคุณว่าของเขาง่ายเดี๋ยวดูของพวกคุณ
โอ้ยง่ายกว่าเอา
ผมขอฝั่งผมขอเป็นเพลงสากลล้วนๆ
โอเป็นเพลงฝรั่งเท่านั้น ฝั่งนี้นะได้ไปทั้งหมดเก้าเพลงนะครับเก้าคะแนนบวกของเก่าอีกสี่นะครับตอนนี้นำไปสิบสามต่อสอง
มามามาสิบเอ็ดสิบเอ็ดเพลงสิบเอ็ดเพลง
อ่ะคุณหญิงเริ่มที่ใคร
พี่อาร์ตค่ะ
คุณอาร์ตครับคนแรก
อาร์ตไหม สุดยอด
แล้วคุณได้เจอกับดีเจเขารู้เพลงเยอะร้องได้ นี่ดีเจเกี่ยวกับเพลงเกรซนี่ร้องเพลงเก่งมาก
แล้วพี่หอย
ไอ้หอยร้องเพลงเดียวไอ้หอยร้องเพลงเดียว
เพลงที่เป่าแทมเป็ตในน้ำมานะพี่
เออเออร้องเพลงเดียว เพลงอื่นกูไม่รู้พร้อม รู้แล้วขึ้นมาแทนเขาเริ่ม
ยืนมองท้องฟ้า
ไป
ฤดูร้อน ฤดูร้อน
ฤดูร้อนมาเร็ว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 
ส้มมาลีส้มมาลี
ไม่ใช่ ไอ้ไอ้
ส้มมาลี
ส้มมาลี ข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
ข้าม
พันเทพ
พันเทพ
พันเทพมา
โนไปโนไป
คนละด้าน
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมา
คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว
คิดว่าฉันเป็นแมว
เมียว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 ฉันเมียวเมียว
ชื่อชื่อเพลงอะไร
เมียวเมียว
เมียวเงา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ข้ามชื่อเพลง
สรุปว่าฉัน
นั้นดูไม่ดี
น้ำลายน้ำลาย
น้ำลายถูกต้องมาดีมาก
อะไร
เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้
เธอนั้น
ใจสั่งมาได้
ข้าม
ข้าม
หนาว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 
หนาวหนาวถูกต้อง
อะไรวะ
ไม่รักก็ไม่บอก
ที่นา
หัวปัด
พลิกลงเออ ไป
ไม่รู้ชื่อเพลงเลย
หมดเวลา นี่ พวกคุณร้องเพลงได้เยอะมากแต่จำชื่อเพลงไม่ได้ ทางนี้ได้ไปเก้าทางนี้ได้ไปเจ็ดครับอ่า ยังโอเคเจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับตามอยู่เก้าต่อสิบสาม ต้องขอบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เก่งทั้งสองทีม
ไม่จริง
แต่ว่า แต่ว่าดวงอาจจะไม่ดีถ้าคุณอยากโชคดีเพราะตะกี้อาจจะเรียกว่าเก่งแต่ยังไม่โชคดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมมีของมงคลมาแนะนำกันนะครับ วันนี้ขอบอกเลยว่าถ้าคุณไม่มีนี่เรียกว่าเดือดร้อนนะทั้งชีวิตเลยนะ
อย่าบอกนะ
ใช่แล้วเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นประธานพร ต้องมีไว้เลยนะครับจัดสร้างโดยโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยในมูลที่ Miracle of Life ครับคุณผู้ชมครับเอามาให้ดูแบบนี้ก่อนเลยนะฮะนี่คือชุดประจำตระกูลชุดนี้มีทั้งหมดแปดเหรียญด้วยกันนะครับเหรียญเนื้อทองทิพย์ลงยาหนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญเนื้อทองทิพย์ลงยาสีประจำวันเจ็ดวันเจ็ดสีครับผมความพิเศษก็คือด้านหลังของเหรียญเนี่ยสลักนามสกุลทุกเหรียญนะครับและเข้าพิธีพุทธาภิเษกในพระอุโบสถณวัดโสธรวรารามวรวิหารด้วยชุดนี้เพียงแค่ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น บอกเลยนะครับว่าพุทธคุณของหลวงพ่อโสธรนี่คือเมตตามหานิยมและเป็น ความมงคลสำหรับคนที่ค้าขายด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นใครสนใจที่จะร่วมบริจาคในโครงการนี้หรือว่าสนใจเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นประธานพรนะครับสั่งได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับพวกคุณ เดี๋ยวมีให้ด้วยอ้า ขอบอกนะครับว่ารายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายนะครับมอบให้กับโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยในมูลนิธิ Miracle of Life ครับงานนี้ได้ทั้งความสิริมงคลและยังได้ร่วมทำบุญด้วยนะครับสนใจแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาได้เลยเกมต่อไปของเรานะครับนักเรียนมากันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะตอบถูกแล้วก็หูดีว่องไวหรือเปล่ากับ ตบติดตอบ
เกมเพลงเพราะไม่เพี้ยนนะคะ เกมนี้เนี่ยแบบไม่ไม่เคยเห็นเลย เพราะว่าเป็นเกมที่ไม่ค่อยได้เอามาเล่นเนาะแต่ว่าพอมาวันนี้นะคะ แทบจะไม่ได้ฟังเขาร้องเลย เรามัวแต่หัวเราะอยู่เกมนี้สนุกมากๆ แต่ก็น่าเสียดายเกมนี้ก็คือแพ้อีกแล้ว ทีมแพ้อีกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรยังมีเกมหน้าเอาใหม่ค่ะ